ดอกกุหลาบสีแดงบานสะพรั่งเต็มสวนทั้งพันมอนสุโขทัยมอนแดงแล้วก็บิชอฟแซมด้วยดอกมะลิแล้วก็มีดอกชมนาทนะครับมีกระดังงามีพุทธซ้อนนี่เป็นดอกไม้ปลอดสารพิษ 100% ของนางนายนุชเรืองจุ้ยอายุ 48 ปีเกษตรกรชาวตำบลคลองตาคตอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ทั้งสวนเนี่ยคุณผู้ชมเขาเป็นการปลูกและก็ดูแลอย่างดีในระบบเกษตรอินทรีย์ ผลผลิตบอกว่ามีความปลอดภัยจนปัจจุบันเนี่ยสามารถส่งขายให้กับเชฟเพื่อเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารตามร้านอาหารภัตตาคารและก็โรงแรมในกทม นางนายนุชเนี่ยเปิดเผยบอกว่าการทำสวนดอกไม้กินได้เนี่ยเริ่มมาจากการปลูกต้นมะลิเพื่อเก็บดอกขายซึ่งในช่วงแรกๆบอกว่ายังมีการใช้สารเคมีในการดูแลรักษาต้นจนมาถึงจุดหนึ่งที่รู้สึกห่วงเรื่องของความปลอดภัยของคนในครอบครัวนะครับก็เลยตัดสินใจหยุดการใช้สารเคมีทุกชนิดแล้วก็หันมาทำเกษตรแบบอินทรีย์ โดยทางสวนเนี่ยจะดูแลแบบธรรมชาติเน้นการป้องกันแมลงศัตรูพืชด้วยการใช้สารชีวพันธุ์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นหลักสลับกับการใช้เชื้อสดจากแหล่งผลิตที่เชื่อถือได้ ส่วนปุ๋ยบำรุงต้นและก็ดอกเนี่ยก็จะทำปุ๋ยหมักแล้วก็ทำน้ำหมักเอาไว้ใช้เองซึ่งเป็นการประหยัดต้นทุนไปได้อย่างมากส่งผลทำให้ดอกไม้ในสวนเนี่ยเป็นดอกไม้ปลอดสารพิษแล้วก็กินได้แบบ 100% เลยครับ
ถ้าสำหรับพี่นะคะพี่มองว่าอะไรที่มันเป็นธรรมชาติอะค่ะ ไม่ได้เบียดบังธรรมชาติแล้วก็เป็นการที่แบบว่าซื่อสัตย์กับลูกค้านะคะมันจะมีความมั่นคงยั่งยืนแล้วมันไปต่อได้ในมุมของพี่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ แล้วก็ความเชื่อมั่นจากลูกค้าหนึ่งท่านไปสองท่านสามท่านแล้วมันจะทำให้เราอยู่ได้ในระยะยาว นะสำหรับความคิดของพี่นะคะ ซื่อสัตย์จริงจังและจริงใจแค่นั้นเลยค่ะ
ปัจจุบันที่สวนนะครับนอกจากที่จะขายดอกสดแล้วก็ยังต่อยอดนะต่อยอดทำเป็นดอกไม้แบบแห้งซึ่งกลุ่มลูกค้าเนี่ยหลักๆก็จะเป็นพวกร้านอาหารโรงแรมคาเฟ่แล้วก็โรงเรียนที่มีการสอนทำอาหารจะสั่งนำดอกไม้แบบแห้งเนี่ยไปเป็นวัตถุดิบเพื่อปรุงเป็นเมนูทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานเช่นไอศครีมก็มีข้าวแช่ก็มีนะครับส่วนกุหลาบอบแห้งแล้วก็มะลิเนี่ยยังนำไปต่อยอดทำชาเช่นชาดอกกุหลาบอันนี้หลายคนน่าจะชอบดื่มกันนะครับมีชามะลิด้วยกลิ่นหอมนะครับได้รับความสนใจจากลูกค้าเพราะนอกจากกลิ่นหอมแล้วรสชาติอร่อยแล้วก็ยังปลอดสารพิษ 100% เป็นเครื่องดื่มดับร้อนในช่วงอากาศร้อนๆได้เป็นอย่างดีคุณผู้ชมที่ได้ดูแต่ละเมนูสนใจนะอยากจะซื้อดอกไม้กินได้ปลอดสารพิษตอนนี้ทางสวนเขาต่อยอดเปิดหน้าร้านนะครับเป็นร้านคาเฟ่ชื่อร้านมาริฟาร์มคาเฟ่แอนด์สมูทตี้นอกจากจะไปซื้อดอกไม้สดได้แล้วทางสวนก็ยังได้นำผลิตภัณฑ์เนี่ยมาแปรรูปเป็นเมนูเครื่องดื่มต่างๆใครสนใจก็ติดตามใน Facebook มาริฟาร์มการ์เด้นภาษาอังกฤษนะครับลอง search เข้าไปดูแล้วก็ดูรายละเอียดก่อนที่จะเดินทางไปได้ครับ